สวัสดีครับวันนี้นะครับรางวัลจะจับรางวัลแล้วนะครับตอน 2 ทุ่มนะครับมาเลยมาแล้วด้วย นะครับสำหรับวันนี้วันที่ 6นะครับ วันที่ 6วันนี้เราจะจับ2รางวัลนะครับรางวัลแรกจะเป็น เกมPlay Wireless นะครับ1รางวัลแล้วก็ แท็บเล็ตอีก1เครื่อง2รางวัลวันนี้นะครับผมแจ้งเลยว่าถ้า ผมจับแล้วได้1อย่าง ก็ยังใครที่ได้ต่อนะครับไม่มีสละสิทธิ์นะครับ คือถ้าใครผมจับมา ได้ทั้งสองคนคนเดียวกันได้ไปเลยทั้งคู่นะครับ วันนี้ยอดสูงสุดอยู่ที่ คนเดียวนะครับ59ใบ ยอดสูงสุด59ใบ รองลงมาก็ประมาณสัก 10 โอ้30ใบเลยเหรอ30ใบ59
30 ใบ
30นี่ก็89ใบแล้วแล้วยังมีคนอื่นอีก
อ๋อเมื่อกี้สองคนรวมกัน 59แล้วก็ 12
59 59 แล้วก็10 กว่า 12
17
12แล้วก็17โอ้โหยอดก็โหดอยู่นะทั้งหมดจะอยู่ในนี้แล้วครับ
อืม
อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจับอันนี้ก่อน นะครับแล้วก็มีลูกค้าที่ซื้อเยอะนะครับรออยู่รอรับของ <laughs> เขาบอกต้องได้แน่ๆ
ยังไงก็ได้คนเนี้ย
คนนี้59ใบ
ใช่
59ใบคนเดียว
ซื้อมันหมาดๆเมื่อกี้เลย
อ่ะให้พี่เต้ล้วงเหมือนเดิมนะครับ กวนๆด้วยกระดาษนะครับภาชนะโปร่งแสง อันนี้เป็นเกมก่อนนะครับเป็นเกมก่อนนะครับพี่เต้หยิบมาแล้ว1นะครับ แทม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  คุณพิชิต
<laughs>
กลุ่มทันศรี คุณพิชิต
เบอร์
อันนี้ผมไม่รู้เบอร์
แม่
นะครับตัดเบอร์ออกก่อนเดี๋ยวนะ
แม่อะไร
ดูลูกสาวฉัน
เต้ อันนี้เกมครับอันนี้เกมยังเหลือ
เออเออ
iPad 1วัน
อันเนี้ย
อันนี้ยอด59ยังไม่ได้นะเดี๋ยว
คน
093
อ่า
941
941ค่ะ
9969
9969
คุณพิชิตเดี๋ยวโทรครับ โอ้อันนี้น่าจะซื้อไม่เยอะเท่าไหร่
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณพิชิตป่ะครับ
ครับ
วันนี้มีซื้อของอะไรที่ร้าน TF by J ไหมครับ
ครับ
ซื้อไปเท่าไหร่ครับทั้งหมด
ยอดเท่าไหร่อ่ะ เขาถามว่ามีซื้อของไป
ประมาณ
ที่ PSIJ
ได้คูปองกี่ใบ
หนึ่ง
ได้คูปองไปกี่ใบ
TFIJ คืออะไร ตอบคำถามก็มาซื้อของคือมาซื้อกระเป๋าที่นี่ไง แล้วเขาโทรมาถาม
ไม่คุณได้รางวัลครับผมถามว่าซื้อมากี่ใบแค่นั้นเองวันนี้ได้คูปองกี่ใบ
อ๋อได้คูปองกี่ใบเหรอ รางวัลที่จับ 13 12หรือ13ใบ
12 13ใบโอเคคุณโชคดีนะครับพรุ่งนี้มารับได้นะครับเป็นเครื่องเกม
อ๋อครับครับ
นะครับเป็นเครื่องเกมนะครับ พรุ่งนี้มารับได้เลย
อ๋อครับ ที่ร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับหรือวันอื่นก็ได้นะครับเก็บไว้ให้
ได้ครับขอบคุณครับ
คุณโชคดีมากนะครับเพราะว่ามี59ใบยังไม่ได้เลย
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ครับคือเล่นเกมอะไรเอ่ย
มันเป็นไวเลสอะครับเสียบโทรทัศน์เล่นได้เลย 20,000 เกมครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ และแล้วก็เป็นไปได้ครับ <laughs> เอานะครับ เหลืออีกหนึ่งรางวัลรางวัลใหญ่เอาผมต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับแท็บเล็ตนะครับ อันนี้ถ้า59ใบไม่ได้พี่เต้โดนด่าแน่นะครับ
อ้าว
นะครับ เอาล้วงนะครับ59ใบไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว โอเค โอเคลุ้นกันแล้วครับ
อ๋อแก
คุณไผ่
59ไม่ได้เลยลูกสาว
59 ใบไม่ได้อ่ะ
พี่อันนี้มันเป็นกล่องสุ่มเหรอ
59ใบไม่ได้อ่ะ
ฮาโลวีนเนี้ย
คุณไผ่นะครับ อันนี้คุณไผ่59ใบใบละพันนี่59,000นะครับเจ้าเดียวไม่ได้ครับ
โอ้59ใบไม่ได้
ไม่เสียใจนะ
แม่ไม่ได้ใส่ให้หนูหรือเปล่า
ใส่อ่ะเดี๋ยวนับเลยครับ
ใส่
พี่ก็ล้วงอะไรก็ไม่รู้
อันนี้เดี๋ยวขอ โทรหาคุณไผ่ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่
ขอเบอร์ค่ะ
ไปหนูลองล้วงเอง
อ่ะหนูล้วงเองก็เนี่ยหนูอยู่นี่
096 096
ทำไมแม่ไม่หยิบล่ะ
096 ค่ะ
096
งงมาก
แม่ไม่หยิบ
ของเราอยู่เต็มไปหมด
987
987
แม่ หยิบตรงนี้ก็เจอแล้วเนี่ยแม่หยิบตรงนี้ก็เจอ
4419
4419แม่ขอโทษ
สุดยอด
แม่หยิบตรงนี้ก็เจอแล้วเนี่ย
ลูกค้าเซ็งเลยครับ
เนี่ยแม่หยิบตรงนี้ก็เจอแล้วเนี่ย เหลืออีกกี่รางวัลน่ะ
หมดแล้ววันนี้
ถึงบอกให้เอาไว้พรุ่งนี้
สวัสดีครับ ใช่
มันได้เราจะได้มาเอา
เอาอีกไหมล่ะ
ขอบคุณดาว69ดวงสวัสดีครับ
น้องโหรวยอยู่แล้ว
ครับ
คุณไผ่ปะครับ
ครับ
คุณไผ่ซื้อของที่ร้าน TF BY J ไปไหม
อะไรนะ
ซื้อของที่ร้าน TF BY J ไปไหมครับ
อ๋อครับผม
ซื้อไปได้คูปองกี่ใบครับ
ได้ใบเดียวครับ
ได้ใบเดียวคนนี้ซื้อได้ใบเดียว คุณไผ่โชคดีมากเลยนะครับ
อ๋อเหรอ
คุณได้ iPad ครับแท็บเล็ต
ขอบคุณนะ
พรุ่งนี้เข้ามารับที่ร้านได้เลยครับ
ครับ
คุณใบเดียวเขาซื้อได้59ใบเขาไม่ได้อ่ะสักรางวัล
อ๋อเหรอ
คุณโชคดีมาก โอเคนะครับพรุ่งนี้มารับของได้ที่ร้านนะครับ
ครับครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงซื้อได้ใบเดียว คุณไผ่เนี่ยปิดเบอร์ก่อน ลูกค้าเฟลเลยซื้อ59ใบคือ 59,000 บาท ไม่ได้เลยครับอันนี้ใบเดียวได้ iPad ตะกี้เครื่องเกมซื้อไป13ใบ นี่แหละครับคือความมันโหดมันฮาของร้าน TF BY J นะครับวันนี้ยอดน่าจะมีอยู่อย่างนี้เมื่อวานผมแจ้งผิดเมื่อวาน64ใบวันนี้น่าจะเกินน่าจะประมาณ70ใบอย่างนี้ อ่ะโอเคไม่เป็นไรพรุ่งนี้แจกอีกหนึ่งราย อีกนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์แจกอีกซื้อครบพันอันนี้คุณไผ่
คุณอะไรเนี่ย
นะครับ พรุ่งนี้แจกอีก iPad อย่างนี้อีกเครื่องเดียวพรุ่งนี้ iPad จะเหลือแค่เครื่องเดียวนะครับพรุ่งนี้1เสร็จแล้ว2เครื่องเกมจะเป็น เกมบ็อกอีก1เกม อีก1เครื่อง นะครับรางวัลพรุ่งนี้นะครับจะเป็น iPad กับ เกมบ็อกนะครับเกมบ็อก แล้วไงพรุ่งนี้เจอกันนะครับพรุ่งนี้ครบ 1,000 บาทคุณได้ลุ้นจับรางวัลเห็นไหมตะกี้เขาซื้อ 59,000 59 ใบจับไม่ได้ อันนี้ซื้อใบเดียว ได้ iPad สุดยอดโอเคนะครับพรุ่งนี้เจอกันใคร จะมาผมบอกเลยมาเพราะว่า iPad จะเหลือแค่เครื่องเดียวแล้วครับจะแจกแค่พรุ่งนี้ นะครับถ้าไงมากันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ